คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี นักเขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาจะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศ ที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครในเรื่องไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป บทที่ ยี่สิบสอง กิจกรรมปักกล้า ดำนาไถนา ฟาร์มสเตย์แห่งความสุข เมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูฝน ซึ่งในปีนี้ฝนก็ตกต้องตามฤดูกาล ทำให้น้ำท่ามีความอุดมสมบูรณ์ เป็นผลดีต่อชาวนาที่เริ่มทยอยทำการเพาะปลูกข้าวในที่นาของฟาร์มสเตย์อ้อมกอดเมฆ ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ ห้าสิบ กว่าไร่ จะมีแปลงต้นกล้าที่หว่านเมล็ดพันธุ์เอาไว้ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเขียวขจี กลีบใหญ่แข็งแรง เติบโตอยู่ในระยะที่พร้อมสำหรับการปักดำ หมู่นกโผบินออกจากรวงรัง เพื่อเริ่มต้นใช้ชีวิตในยามที่แสงแห่งอรุณรุ่ง แต่งแต้มไปทั่วผืนฟ้า ทั่วท้องทุ่ง ถูกขับกล่อมไปด้วยเสียงรถไถนาเดินตาม และเสียงจากวิทยุทรานซิสเตอร์ ที่เปิดฟังเพลง และรับฟังข่าวสารในยามเช้าไปด้วย ภาพชายหุ่นล่ำ กล้ามแน่น ผิวเกรียมแดด ไม่สวมเสื้อ สวมเพียงกางเกงขาก๊วย ที่เปียกน้ำในแปลงนา ไปครึ่งหน้าแข้ง คาดเอวด้วยผ้าขาวม้า เดินจับหางรถไถ จากขอบคันนาฝั่งหนึ่ง ไปยังอีกฝั่ง วนกลับไปกลับมา จนกว่าจะไถไปทั่วแปลงนา เป็นภาพที่เหนือเมฆ เห็นจนชินตา ในทุกๆเช้า เพราะเขาคนนั้นคือขุนไกร ที่ตื่นมาไถคราดนา เตรียมพร้อมสำหรับการปักดำตั้งแต่ตีสี่ตีห้า ข้าวเช้ามาแล้ว พักมากินข้าวก่อน เหนือเมฆทำกับข้าวใส่ปิ่นโต หิ้วมาจากบ้าน มาให้เขาในทุ่งนาในทุกๆเช้า และก็จะนั่งกินด้วยกัน บนคันนาที่ตามยอดหญ้า เปียกชุ่มไปด้วยน้ำค้าง กลิ่นโคลนจากดิน ที่ขุนไกรเพิ่งจะไถเสร็จ โชยขึ้นมาเตะจมูก แต่มันเป็นกลิ่นที่ทำให้เหนือเมฆรู้สึกดี และสดชื่นแบบสุดๆ ยิ่งได้สูดดมในตอนเช้าๆอย่างนี้ มันยิ่งทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่า เรียกได้ว่าเป็นสารแห่งความสุขในยามเช้าเลยก็ว่าได้ มือเลอะ เดี๋ยวป้อนเอง สองผัวเมียนั่งกินข้าวด้วยกัน อยู่บนคันนา โดยที่เหนือเมฆคอยป้อนให้กิน เหตุผลก็ตามที่เจ้าตัวบอก คือเพราะอีกฝ่ายมือเลอะ ป้อนไปด้วย ตักกินเองไปด้วย ส่วนขุนไกรก็กินไปหอมแก้มเมียไป เป็นมื้อเช้าที่เรียบง่าย แต่ดีต่อใจที่สุด มาแล้วครับผม พอเริ่มสายก็มีผู้ช่วยเริ่มทยอยมาหลายคน ทั้งพลกับกรและนักมวยในค่ายที่เพิ่งจะเสร็จจากงานทำสวนที่แปลงเกษตรของฟาร์มสเตย์ซึ่งในยามที่ขุนไกรกับเหนือเมฆติดงานอย่างอื่นเช่นในวันนี้พลกับกรจะคอยดูแลงานในค่ายมวยและงานที่โฮมสเตย์แทนพอเสร็จจากทางนั้นถึงจะมาช่วยพ่อทางนี้บรรยากาศที่เงียบสงบในยามเช้าตรู่เปลี่ยนเป็นความคึกคักในช่วงสายเมื่อเริ่มมีคนทยอยมาไม่ใช่แค่นักมวยในค่ายแต่ยังมีเทกับเทียนและชาติกับสนที่ขนทัพนักมวยจากค่ายมวยวิเชียรชัยมากันเต็มสาลี่รถไถนาเดินตามที่เทเป็นคนขับเพราะจะเอารถไถนามาช่วยไถด้วยก็เลยขึ้นมากันเต็มสาลี่จะได้ประหยัดน้ำมันไม่ต้องขี่รถมาหลายคัน เฮ้ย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 ลูกพี่ระวังหลุมนะครับ เทขับซิ่งมาจนพวกลูกน้องข้างหลังต้องร้องขอชีวิตพอมาถึงหลุมขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงทางเลี้ยวซึ่งเป็นจุดที่ถนนเละเพราะเป็นดินเหนียวบวกกับน้ำฝนที่ช่วงนี้ตกหนักหลายวันติดทำให้เบรกไม่ทันเหนือเมฆที่มองไปเห็นพอดีร้องเตือนให้ระวังก็ไม่ทันเทหักรถลงหลุดที่ทั้งกว้างทั้งลึกจนรถเอียงไปหนึ่งข้าง สวยแล้วครับลูกพี่ เทเปลี่ยนเกียร์เร่งเครื่องเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นนั่นแสดงว่าเรียบร้อยรถติดลมพวกที่อยู่ท้ายสาลี่ต้องลงมาช่วยกันเข็นพอดีกับปืนและรถถังที่พานักมวยจากค่ายมวยฉอแสนชัยมาช่วยด้วยเจอเข้าพอดี ไอ้พวกนี้เล่นอะไรกันวะพวกมึง ปืนจอดรถวิบากคู่ใจที่มีรถถังนั่งซ้อนท้ายมาด้วยแล้วลงมาถาม เล่นเชี่ยอะไรล่ะรถติดลมมาดิพวกมึงมาช่วยเข็นหน่อย ได้ยินแบบนั้นทุกคนก็ลงจากรถแล้วมาร่วมแรงร่วมใจพลกับกรและนักมวยค่ายเกรียงไกรก็มาช่วยด้วยแต่เข็นยังไงก็เข็นไม่ขึ้น เฮีย ขอหนูลองหน่อย เทียนเปลี่ยนมาขับบ้างแต่รู้สึกเหมือนล้อจะฟรียิ่งเร่งเครื่องล้อก็ยิ่งปั่นโคลนสาดขึ้นข้างหลังขุนไกรกับเหนือเมฆเห็นรุมกันอยู่นานแล้วยังไม่ได้สักทีก็เดินมาดูด้วยแต่พอเห็นสภาพแต่ละคนที่โดนโคลนสาดใส่จนเละไปทั้งตัวอาบไปทั้งหน้าเห็นแต่ฟันกับลูกตาเท่านั้นแหละ โอ้โห สภาพ จะขำก็สงสารเพราะเละกันขนาดนี้แต่ก็ยังสมัครสมานสามัคคีกันสุดๆ พร้อมกันนะเว้ย หนึ่งสองสาม ทุกคนออกแรงกันสุดตัวแต่ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะได้ผล เฮ้ยเชี่ยเทียนมึงลงมาดิกูเองกูเอง รถถังอาสาจะขึ้นไปขับเทียนหันมามองเห็นสภาพก็ทำเอาสะดุ้ง อุ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย สภาพของรถถังก็โคลนอาบทั้งตัวแบบที่เหนือเมฆกับขุนไกรเห็นนั่นแหละอย่างกับมนุษย์ต่างดาวจนทำเอาตกใจ ก็มึงนั่นแหละที่ทำให้กูเป็นแบบนี้ลงมากูขับเองเกิดจอกสัตว์ ไอคนที่มันเก่งไปเสียทุกเรื่องเอ่ยว่าทำเอาเทียนขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน เออ ไม่มีใครเก่งเท่าพ่องแล้วสัตว์ กูจะคอยดูถ้าเอารถขึ้นไม่ได้กูจะลากแม่งไปทิ้งลงบ่อโคลนกับควายโน่น เทียนยอมลงแล้วรอดูผลงานไอ้คนเก่งที่ขึ้นไปขับแทนอย่างวางฟอร์ม คอยดูแล้วกัน ถ้าไม่แน่ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่กูไม่เกิดมาหรอกเว้ย สโลแกนอะไรของมันอีกเทียนไปยืนเข็นข้างเทและเมื่อเห็นว่าพอจะมีที่ว่างขุนไกรกับเหนือเมฆก็เข้าไปแทรกเพื่อช่วยอีกแรง สู้ไว้ ทุกคนประสานเสียงแล้วรวมพลังกันส่วนรถถังก็เร่งเครื่องจนรถเริ่มขยับไปข้างหน้า เฮ้ยได้แล้วเว้ยได้แล้วได้แล้ว เมื่อเห็นว่ารถเริ่มจะขึ้นจากหล่มได้ทุกคนก็ยิ่งออกแรงมีเท่าไหร่ใส่ไปจนสุดแรงเกิดจนในที่สุดรถก็ขึ้นจากหลุมได้สำเร็จ เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ได้แล้วว่ะ เย้ ทุกคนส่งเสียงเฮดังลั่นด้วยความดีใจบางคนก็กระโดดกอดกันจนไม่ได้ดูว่ารถที่ขึ้นจากหล่มได้นั้นมันมุ่งหน้าพุ่งไปทางไหน เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบรกยังไงวะเนี่ย พวกมึง รถเบรกไม่อยู่ เฮ้ย ช่วยด้วย เสียงรถถังร้องลั่นดังมาและภาพที่ทุกคนได้เห็นก็คือรถกำลังพุ่งลงไปในแปลงนาที่ขุนไกรเพิ่งจะไถคลาดไว้เสร็จเฮ้ยถังเกิดอะไรขึ้นวะ ปืนร้องเรียกด้วยความตกใจส่วนรถถังที่คุมรถไม่อยู่ก็สติแตกไปแล้ว พี่ปืนช่วยด้วย ไม่ทันแล้วรถพุ่งตกขอบถนนลงไปในแปลงนาส่วนรถถังมันก็ไปกับรถจนตกลงไปด้วยกัน เชี่ย ปืนพุ่งไปถึงก็ตอนที่น้องมันกลิ้งหลุนหลุนอยู่ในขี้โคลนกว่าจะช่วยขึ้นมาได้ก็กลายสภาพเป็นมนุษย์ต่างดาวเคลือบช็อกโกแลตไปทั้งตัวแล้วส่วนรถที่ไม่รู้ระบบอะไรขัดข้องพอลงมาในแปลงนาแล้วรถถังกระโดดออกมันก็เดินหน้าไปจอดหล่อๆอยู่กลางแปลงนา ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้โห มาช่วยถูกวันจริงๆเลยมีแต่หนุ่มๆงานดีดีแบบนี้ไม่อยากกลับบ้านเลยอะ นอกจากพวกนักมวยก็มีชาวบ้านที่ขุนไกรกับเหนือเมฆแบ่งที่นาข้างๆให้เช่าทำกินมาช่วยลงแขกทำนาด้วยโดยที่นาที่ให้เช่าไม่ได้รับค่าเช่าเป็นเงินแต่ให้ผู้เช่าแบ่งข้าวมาให้หลังเก็บเกี่ยวเสร็จตามที่ตกลงกันไว้ใครไม่มีที่ทำกินก็มาขอเช่านอกจากที่ให้เช่าทำนาแล้วก็จะมีที่ให้เช่าทำสวนซึ่งค่าเช่าก็จะเป็นการแบ่งผลผลิตที่พอปลูกได้มาให้บางคนขุนไกรกับเหนือเมฆไม่ได้รับค่าเช่าด้วยซ้ำเพราะเห็นถึงความลำบากแต่เมื่อพวกเขาใจดีมีเมตตาเมื่อได้ผลผลิตผู้เช่าก็มักจะแบ่งมาให้เป็นการตอบแทนเสมอ นางแหววโอ้ย วันนี้จะหมดกล้าสักมันไหมเนี่ยมันเอาแต่มองกล้ามผู้ชายจนไม่เป็นอันทำงานทำการทั้งวันแน่ เสียงแม่บ่นลูกสาวดังมาแต่ก็ไม่เข้าหูเพราะแหววหลุดโฟกัสไปกับผู้งานดีแต่ละคนหุ่นอย่างกับนายแบบที่กำลังช่วยกันหาบกล้าจากอีกแปลงเดินเรียงแถวกันมายังแปลงที่จะทำการปักดำและที่ทำให้มองตาค้างอยู่แบบนั้นก็เพราะพวกผู้ชายไม่มีใครสวมเสื้อเลยสักคนแต่ละคนสวมแค่กางเกงบางคนใส่กางเกงขาสั้นโชว์กล้ามขาอ่อนบางคนใส่กางเกงขาก๊วยบางคนมีผ้าขาวม้าคาดเอวบางคนก็โชว์ขอบกางเกงชั้นในที่โผล่ออกมาจากหัวกางเกงเท่านั้นยังไม่พอด้วยความที่เป็นนักมวยออกกำลังกายกันอย่างหนักซิกแพคจึงมีกันทุกคนแล้วแต่จะมากหรือน้อยนอกจากนั้นยังมีไรขนที่ทำเอาแค่ได้มองก็ใจสั่นแหววจะไม่ยอมเห็นคนเดียวหญิงสาวจับรถจักรยานยนต์แจนหายไปครู่หนึ่งก่อนจะกลับมาพร้อมสาวๆทั้งหมู่บ้านที่ต่างสมัครใจมาช่วยลงแขกดำนาที่ฟาร์มสเตย์อ้อมกอดเมฆในวันนี้ อ้า เท่สุดๆหล่อระเบิด แซ่บมากฉันจองคนนั้นเจ้าคนนั้นถ้าขับรถไถนากล้าวใจสุดๆจะเอาจะเอาจะเอา เสียงกรี๊ดดังลั่นทุ่งบางคนถึงกับนั่งลงบนคันนาแล้วทำท่าชักดิ้นชักงอ เสี่ยขุนไกรอย่างเท่ เฮียแคมยังหล่อ ไม่เพียงแค่พวกหนุ่มๆเท่านั้นเจ้าของฟาร์มสเตย์อย่างขุนไกรกับเหนือเมฆที่อายุเป็นเพียงตัวเลขเพราะหุ่นยังแซบน่าขยำแถมกล้ามเป็นมัดๆอย่างน่าจับน่าลูบคลำยิ่งกว่าพวกหนุ่มๆเสียอีกไหนจะลายสักของทั้งสองคนที่ของขุนไกรเป็นลายพญานาคคู่กับอักขระยันต์โบราณบนหน้าอกที่ยิ่งมองก็ยิ่งหลงเสน่ห์ดุจต้องมนส่วนของเหนือเมฆเป็นลายเท่ๆบนหน้าอกลามไปถึงต้นแขนข้างซ้ายยิ่งมองก็ยิ่งใจสั่นนอกจากนี้แต่ละคนก็มีสเปคความชอบไม่เหมือนกันบางคนชอบหล่อคมเข้มผิวสีน้ำผึ้งแบบขุนไกรบางคนก็ชอบหล่อตี๋ผิวขาวแบบเหนือเมฆจึงมีคนกรี๊ดทั้งเสี่ยไกรและเฮียเมฆจนทำเอาคนห่วงเมียแทบอยากจะอุ้มเฮียเมฆของพวกสาวๆไปเก็บ เมฆไปใส่เสื้อ เหนือเมฆเองก็เป็นหนึ่งในหนุ่มๆที่ถอดเสื้อโชว์ถอดกันทุกคนเพราะเสื้อเปื้อนโคลนจากการช่วยกันเข็นรถติดลมแล้วถูกล้อสาดโคลนใส่เมื่อเช้าพอไปอาบน้ำทำความสะอาดกันที่สระแล้วเสื้อมันเปียกทุกคนก็เลยถอดตากเอาไว้จึงทำให้มีสภาพอย่างที่เห็น เสื้อเปียกอยู่ และพอเหนือเมฆบอกอย่างนั้นขุนไกรก็เดินไปหากรคุยอะไรกันไม่รู้จากนั้นกรก็วางมัดกล้าที่กำลังปักดำอยู่แล้วขึ้นจากแปลงนาไปขับรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่บิดออกไปไม่นานก็กลับมาพร้อมสิ่งที่ขุนไกรใช้ให้ไปเอามาจากบ้าน เสื้อพ่อเมฆได้แล้วครับ ขุนไกรเดินขึ้นจากแปลงนาไปรับเสื้อจากกรโดยที่กรยังไม่ลงจากรถด้วยซ้ำจากนั้นก็เดินกลับมาหาเหนือเมฆที่กำลังอุ้มมัดกล้าก้มปักดำอยู่ มานี่พี่ใส่ให้ เหนือเมฆเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ต้องยอมยืนขึ้นดีๆให้คนขี้หวงใส่เสื้อให้เรียกเสียงกรีดดังลั่นขึ้นอีก อ้า อยากมีเสียไกรเป็นของตัวเอง พ่อไมโครเวฟสุดๆพอใส่ให้เสร็จขุนไกรก็ก้มลงไปกระซิบเมีย พี่หวง คนถูกหวงหน้าแดงพวกผู้ชายเห็นเสียไกรหวงเมียขนาดนี้ก็แซวกันสนั่น พบคนขี้หวงหนึ่งอัตราครับผม เหนือเมฆเขินจนทำอะไรไม่ถูกได้แต่ยืนมองหน้าขุนไกรอยู่กลางแปลงนาทำกลางต้นข้าวที่ถูกคนอื่นๆปักดำล้อมเอาไว้ เอาสาวๆอย่ามัวแต่กรีดกันลูกมาช่วยกันทำกับข้าวให้หนุ่มๆกินกันเร็ว เจ๊พรมาช่วยดูแลเรื่องอาหารการกินเพราะกรเป็นคนไปขอให้แม่มาช่วยพอมาถึงก็มาเรียกพวกสาวๆไปเข้าครัวช่วยกันทำกับข้าวที่โรงครัวของฟาร์มสเตย์โดยมีออนที่มาช่วยอีกแรงตามไปเป็นลูกมือส่วนท็อปที่มากับเมียก็มาช่วยปักดำและผลัดเปลี่ยนกับคนอื่นๆไปขับรถไถไถนา ได้ข่าวว่าทุกคนลงแขกดำนากันอยู่เหรอครับผมกับรุ้งมาช่วยด้วยครับ ครูแซมกับรุ้งที่เพิ่งจะได้ข่าวก็รีบมาช่วยพอเจ๊พรเห็นรุ้งก็รีบมาเรียกให้ไปช่วยในโรงครัวเพราะไม่อยากให้ตากแดดกลัวรุ้งจะผิวเสีย โอ้า ทำอะไรกันอยู่ฮะเฮียพลไม่ชวนกันเลย พอสตามมาสมทบจริงๆคือเขามาหาพี่ชายที่ค่ายมวยแต่ไม่เจอใครจึงมาที่ฟาร์มสเตย์อ้อมกอดเมฆพอได้ยินเสียงคนเยอะๆอยู่ที่ทุ่งนาจึงตามมาดูพอเห็นทุกคนกำลังช่วยกันปักดำอยู่ก็กระโดดลงมาช่วยจนเสื้อผ้าแบรนด์เนมราคาหลายหมื่นเลอะเทอะไปด้วยคราบโคลนทั้งตัว โอ้โห น่าสนุกจังเลย ขอลองทำด้วยได้ไหมคะ นอกจากนี้ยังมีลูกค้าของฟาร์มสเตย์ที่มาเข้าพักแวะมาดูด้วย เมื่อได้เห็นกิจกรรมดีๆ ที่น่าสนุกแบบนี้ก็อยากมาร่วมแจมด้วย ซึ่งขุนไกรก็ให้พลกับกรช่วยดูแล และช่วยสอนวิธีการปักดำให้ทำให้ลูกค้าประทับใจ และมีความสุขแบบสุดๆ กับข้าวเสร็จแล้วจ้า เมื่ออาหารมื้อเที่ยงเสร็จ และจัดเตรียมสำรับไว้ที่ลานดินใต้ต้นไม้ใหญ่ เสร็จเรียบร้อย เจพรก็มาเรียก ทุกคนจึงขึ้นจากแปลงนาไปล้างไม้ล้างมือ รวมถึงล้างเนื้อล้างตัวให้สะอาด แล้วมานั่งล้อมวง รับประทานด้วยกัน มานี่กูไถเอง มึงเนี่ยนะ ขับรถตกแปลงนาเมื่อเช้ายังไม่เข็ดหรือไง หลังกินข้าวเสร็จตอนบ่ายก็มาลุยงานกันต่อ เทียนกับรถถัง แย่งกันจะไถนา จนคนอื่นๆปวดหัว ขุนไกรแบ่งคนออกเป็นสามกลุ่ม คือกลุ่มที่ให้ไปถอนกล้า กลุ่มปักดำ และกลุ่มไถนา ทุกคนช่วยกันอย่างขยันขันแข็ง ถึงจะเหนื่อย แต่ก็มีความสุข มีลูกค้าที่เริ่มรู้ว่า มีการปักดำ เพราะมองเห็นได้จากหลังห้องพักมาร่วมด้วยอีกในช่วงบ่าย ทุกคนต่างชื่นชอบ และสนุกที่ได้ทำกิจกรรมแบบนี้ ที่มากไปกว่านั้น คือได้เห็นความมีน้ำใจของทุกคนที่มาช่วยกัน ได้เห็นถึงมิตรภาพ รอยยิ้ม และเสียงหัวเราะของพวกเขา ที่ถึงจะแกล้งกันบ้าง แต่ทุกคนก็สนุกและมีความสุขไปด้วยกัน ทำให้เกิดนิยามใหม่ ที่ลูกค้าต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ฟาร์มสเตย์อ้อมกอดเมฆแห่งนี้ ช่างเป็นฟาร์มสเตย์แห่งความสุข ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้สนุกกันไหมครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีพี่ๆนักอ่านทุกท่านนะครับ มาแล้วครับผมกับคู่ที่ห้าของจักรวาลเรื่อง เด็กช่างรักจริง ในนิยายเรื่องเจ้ายอดดวงใจ ขุนไกรปะทะเหนือเมฆ คู่รุ่นใหญ่วัยสี่สิบสุดแซ่บ ใครที่เคยได้อ่านนิยายเรื่อง แอบแซบแทบขาดใจ ก็จะรู้ว่าคู่ของขุนไกรและเหนือเมฆเป็นคู่พ่อของพระนายเรื่องแอบแซบแอดขอบอกเลยว่าคู่รุ่นพ่อนี้ก็แซบไม่แพ้คู่รุ่นลูก พี่ๆที่ได้ฟังเรื่องนี้ครั้งแรก เรามาทำความรู้จักกับทั้งห้าคู่ของจักรวาลเด็กช่างรักจริงกันครับ คู่ที่หนึ่งวันเลิฟเด็กช่างรักจริงเทเอ็กซ์เทียน คู่ที่สองผมได้เมียเด็กพี่ชาติ X น้องสน คู่ที่สามแอบแซบแทบขาดใจผล X กร คู่ที่สี่แบดบอยตัวร้ายที่รักมึงปืน X รถถัง และคู่ที่ห้า เจ้ายอดดวงใจ ขุนไกรปะทะเหนือเมฆ เรื่องนี้เองครับผม แถมลงระบบเมฟให้โหลดไปได้ไม่ถึงวัน ยอดโหลดก็พุ่งทะยานขึ้นอันดับหนึ่ง หนังสือเสียงขายดีรายวัน ในทุกหมวดนิยายที่มีในเมฟทั้งหมด วันนี้ไฟล์หนังสือเสียง พร้อมให้พี่ๆท่านผู้ฟังทุกท่าน ดาวน์โหลดแล้วสำหรับงานพากย์ในครั้งนี้ เป็นเรื่องแรกของแอดที่ได้มีโอกาสพากย์นิยายรุ่นใหญ่วัยแซบด้วยทนคำเรียกร้องจากพี่ๆทุกท่านไม่ไหว แอดขอขอบคุณทุกท่านที่ชื่นชอบเสียงพากย์ของแอดนะครับสำหรับเรื่องนี้แอดค่อนข้างหลงเสน่ห์คู่ขุนไกรเหนือเมฆมากๆ แอดตั้งใจและทุ่มเทกับงานนี้มากที่สุด เพราะเป็นโจทย์ที่ท้าทาย และสนุกในการพากย์พอสมควร อยากให้ทุกท่านได้รับฟังผลงานหนังสือเสียงคุณภาพ แอดหวังเป็นอย่างยิ่งว่านิยายเรื่องนี้จะสร้างความสุขและรอยยิ้ม ให้กับพี่ๆท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ โหลดเลยตอนนี้ที่เมฟครับผม แอดจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เจอกับเสียงของแอดต่อได้ที่เล่มพิเศษ เจ้ายอดดวงใจนะครับ โหลดกันเยอะๆนะครับ